สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปในรายการ
สวัสดีครับ สหวิทยาโหรานะ ในรายการของเราในรอบนี้ ก็มีท่านอาจารย์เอิล มาเป็นประธานโดยเหมือนเดิมนะ ติดต่อสอบถามดูดวงกันได้ครับที่ Facebook ครับโอ้ สิริกร อภิรัตน์ โอ้ สิริกร อภิรัตน์ เบอร์โทร 061 992 2645 0925929261 ครับ ID LINE โอสิริ15
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์
และผมครับ Facebook ครับ อาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยม เบอร์โทร 0849266658 ID LINE AJTOP16 ครับนะสวัสดีนะครับทุกท่าน สำหรับในรายการของเราในรอบนี้นะ ผมอาจารย์ท็อปนะครับผู้ดูแลรายการอยู่เหมือนเดิมนะ ก็มาแล้ว นะ มีท่านอาจารย์โอมาเป็นประธานเหมือนเดิมครับในทุกรอบนะ สวัสดีนะครับทุกท่านสำหรับรายการของเรามาเหมือนเดิมแล้วนะครับ กดแชร์แล้ว นะ ตามด้วยชื่อเล่น นะครับ และตามด้วยคำถาม นะ กดแชร์แล้ว ตามด้วยชื่อเล่น นะ และตามด้วยคำถามนะครับสำหรับในรายการของเราในรอบนี้ผมอาจารย์ท็อปครับและท่านอาจารย์โอก็มาเหมือนเดิมนะ เข้ามากันได้นะครับดูนะที่คำว่าสด ช่วยกดแชร์ให้ด้วยนะครับนะใครที่เข้ามานะ กดแชร์แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะครับ
กดไลค์กดแชร์และพิมพ์คำว่าแชร์และชื่อเล่นคำถามนะคะ ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามมีกติกาดังนี้ค่ะ 1. กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครู 2. พิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ
แชร์แล้ว
กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครู แล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ
แชร์แล้ว เข้ามากันได้นะครับนะในรอบนี้ ดูที่คำว่าสดนะครับนะ ดูที่คำว่าสดนะครับถ้ามีคำว่าสดอยู่นะตรงเนี้ย แปลว่าเรายังอยู่นะครับแต่ถ้าไม่มีคำว่าสดแล้วแปลว่าเราไม่ได้อยู่นะครับ
คำว่าสดสีแดงนะคะขึ้นหน้าจอแสดงว่าถามได้นะคะไม่มีคำว่าสดนะคะถามไม่ได้แล้วนะคะรายการจบแล้วค่ะ
มาครับนะกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามครับกดแชร์แล้ว ตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามถามได้ไม่เกินคนละหนึ่งคำถามเท่านั้นครับ
ค่ะ ใครเข้ามาแล้วนะคะกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูเป็นธรรมทานก่อนนะคะแชร์ไปได้บุญนะคะอนุโมทนากับผู้ที่แชร์ด้วยนะคะจะได้เปิดโอกาสให้คนอื่นได้ดูดวงคนละหนึ่งคำถามด้วยกันนะคะ
เข้ามากันได้นะครับนะเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้นกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามนะ
ค่ะ
ก็ อยากจะบอกไว้อย่างหนึ่งสำหรับใครที่ต้องการตรวจเช็คชะตาตรวจองค์ตรวจเทพที่เข้ามาติดต่อกับเราเนี่ย ใครจะมาก็ขอให้ confirm ก่อนวันหนึ่งครับนะ ทางเราเนี่ย นะตอนหลังก็รับประกอบพิธีกรรมนะครับเกี่ยวกับการประกอบพิธีขันครูนะซึ่งขันครูเราเนี่ยนะเป็นสายยานนะครับของแต่ละองค์นะที่จะมาเพื่อที่จะ ลงมาเพื่อที่จะช่วยคนข้างล่างเนี่ยถ้าเขามาติดต่อกับผมก่อนเนี่ยผมก็จะช่วยได้นะครับนะ แต่ว่าสำคัญสุดก่อนที่จะรับพานครูหรือก่อนที่จะติดต่อรับขันครูเนี่ยจะต้องมีการตรวจองค์ตรวจเทพก่อนนะ สำคัญสุดเพราะตอนนี้สำคัญมาก นะกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามครับ กดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามถามได้ไม่เกินคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น สำหรับรายการของเราในรอบนี้ นะกดแชร์ออกไป
คุณปัดค่ะงวดที่จะถึงนี้จะมีโชคลาภไหมคะเสี่ยงเลขจากอะไรดีคะ
คือเสียงเลข
อันนี้สองคำถามนะคะไม่ใช่หนึ่งคำถาม
เราดูแค่ว่าจะมีโชคลาภไหมน่าจะมีหาได้อยู่คุณต้องไปหาเอากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะบอกได้แค่นี้จริงไหม นะ
ไม่ตอบคำถามเดียวค่ะ
เอาตอบคำถามเดียวครับ
ว่าจะมีโชคลาภไหมคะ
มีครับแค่นั้นนะจบละ ไปหาเอาเองครับเลขครับนะ
มันได้แค่หนึ่งข้อนะคะ อันนี้ที่คุณถามมาคือหนึ่งโชคลาภมีไหมจะมีไหมหนึ่งนะสองคือเลขเสี่ยงจากอะไรดี
ไปหาซื้อเอา
เอาเป็นว่าถูกอ่ะใช่ไหม
อืม
เออเอาแค่นี้ก็ นะ น่าจะสำคัญกว่าเนอะเออจะถูกหรือไม่ถูกนะคะ
อืม
ต้องถามก่อนว่าจะถูกไหมก่อนที่จะแบบไปหาว่าเออจะไปหาจากไหน
ควรเล่นไหมอะไรเงี้ย
เออ
นะมาครับ
ถ้าควรเล่นน่ะ มันก็มีทางออกใช่ไหมมันมีโชคอยู่แล้วอะค่ะ
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าถามถึงว่า
อืม
จะเอาอะไรดีจะเล่นเลขอะไรดีแต่ว่าไม่ถามว่าจะถูกไหมอย่างเงี้ยนะแต่เราต้องรู้ก่อนว่ามันจะถูกหรือเปล่านะคะ
อืม อืม
เรื่องเสี่ยงโชคเนี่ย สวัสดีครับ คนไร้ค่ารักคนเป็นนะคะ
อื กดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามครับ
ค่ะใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามมีกติกาดังนี้นะคะ1กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครู2พิมพ์คำว่าแชร์แล้ว
แชร์แล้ว
ชื่อเล่นคำถามค่ะ กดไลค์กดแชร์แล้วพิมพ์คำว่า แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ
แล้ว นะ กดแชร์ออกไป
ใครที่ไม่มีคำว่าผู้แชร์ขอไม่อ่านโจทย์นะคะ ต้องมีคำว่าผู้แชร์ด้วยนะคะคุณพลอยนาจาสวัสดีค่ะ
กดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามครับถามได้ไม่เกินคนละหนึ่งคำถามนะครับมาแล้วอ่ะ
ค่ะใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามนะคะแชร์แล้วครับบุตรครับอยากรู้ว่าพัดรักผมไหม
ผมดูแค่ว่าดีหรือไม่ดีแค่นั้นนะดีครับมีเมตตามหานิยม นะคุยได้นะ
เขาถามว่ารักไหม
ไพ่มันบอกว่าดีแค่นั้นนะมันบอกว่าดี นะ ดีกับใจไพ่มันดีกับใจอยู่ก็คือในที่นี้คือคุณ จะไปอะไรก็ได้ในที่นี้ไปแสดงเอาแล้วกันข้างหน้านะ
อะไรจันท็อปนี่
<laughs> โดยมีท่านอาจารย์
พูดงงๆ เป็นอะไรคะเพิ่งตื่นจันท็อป
มา
<laughs> งัวเงียตอบคำถามนะ
เร็ว อ่ะ
แชร์แล้วค่ะโบวันหยุดยาวจะไปเที่ยวกับครอบครัววันที่5กันยานี้ ต้องระวังอะไรเป็นพิเศษไหมคะตั้ง5กันยาไหนมันยังไม่ถึงเลยอะ คือเหมือนมีติดธุระอะไรหรือว่ามีภาระอะไรเหมือนแบบยุ่งๆนะคะ
ไปต่อครับ
หาจะได้ไปไหมเนี่ยฮะ มันมีภาระติดพันอะไรก็ไม่รู้อะค่ะ
มีคนถามใหม่เข้ามามา
หงหยกคนที่คุยอยู่ใช่เนื้อคู่ไม่เอางั้นเลยนะ
อ๋อเราไม่ดูเรื่องเนื้อคู่ครับเราไม่ดูเลย
โอ้ เอาดีดีหรือเปล่าแค่นั้นพอ
ดูแค่ว่าดีหรือเปล่านะปัจจุบันแค่นั้นนะไม่ค่อยดีนะ
ไม่ดีค่ะ รักซ้อนนะคะ
3 วันนี้นะไพ่มันมีอิทธิพล3 วัน
ดูสิว่าเขามีใครคุยอยู่ก่อนแล้วหรือยังหรือว่าเขาแบบมีเจ้าของหรือเปล่าหรือว่าตัวคุณเองนั่นแหละโสดหรือเปล่านะคะถ้าตัวคุณเองโสดนะไม่มีใครมีเขาคนเดียวเนี่ยแสดงว่าเขาต้องมีซ้อนอยู่
ไพ่มันเป็นอย่างนั้นนะมันว่าอย่างนั้นแต่3 วันนี้นะ
ค่ะ
นะกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่น และตามด้วยคำถามโดย
ทุกข้อที่เราตอบข้างหน้านี้นะคะจะครอบคลุมระยะเวลา3วันนะคะใครอยากจะดูเป็นเดือนเป็นปีหรือกำหนดระยะเวลาที่ต้องการนะคะมาดูส่วนตัวได้มีค่าครูนะคะ
3 วันหมดเลย มาอ่ะ
แชร์แล้วต้น33คนชื่อพล เดี๋ยวนะ พลบใช่ไหมเขารักเราไหม
ไพ่มันบอกว่ามีการติดต่ออย่างเดียวครับช่วงนี้ครับยังเหมือนกับว่าจิตใจมันยังไม่ได้ตัดสินใจอะไรโดยตรงอ่ะ นะไพ่
มันยังมีมันมีแตกต่างกันอยู่นะมีข้อแตกต่างขัดแย้งกันอยู่นะ
อ่ะมาคนมีใครถามเข้ามาอีก
คุณโบนะคะ คุณโบคนละโบกับเมื่อกี้ แชร์แล้วโบตอนนี้แฟนคิดอย่างไรกับเราหลังที่เราตอบกลับข้อความเขาไปแบบนั้นค่ะ
เขาเหมือนกับไปนั่งพิจารณาเราอีกทีครับ เขาเหมือนกับรู้สึกไม่ค่อยดีกับเราอะไพ่มันเป็นอย่างนั้นนะ
ไพ่มันเป็นไพ่แบบอารมณ์แปรปรวนอารมณ์แบบหวั่นไหวอะ
ไม่ค่อยดีอะไพ่มันว่างั้นนะ
อารมณ์แบบ สองแง่สองแบบสองอารมณ์แบบ50-50แบบมีทั้งขาวทั้งดำทั้งดีทั้งร้ายนะคะเอาใจไม่ถูกไพ่มันขึ้นอย่างนี้ อารมณ์เอาใจไม่ถูกนะ อาจจะสับสนอาจจะแบบหวั่นไหวอะไรอย่างนี้นะคะ อาจารย์เก่งไผ่เข้ามาค่ะสวัสดีนะคะ
กดแชร์แล้วตามได้ชีแรนส์นะ
อาจารย์บัณฑิตก็เข้ามาอาจารย์ยุทธนเรศก็เข้ามานะคะสวัสดีนะคะ
ติดต่อดูดวงแบบเป็นส่วนตัวกันได้ครับที่ Facebook ครับโอ้ สิริกรอภิรัตน์ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์นะครับเบอร์โทร 061 992 2645 092592 9261 ครับ ID LINE โอ้สิริ15ครับ และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยม เบอร์โทร 0849266658 ID LINE AJTOP16 ครับนะ ก็ เข้ามากันได้ครับตามนี้ครับสำหรับรายการของเราในรอบนี้ซึ่งมีท่านอาจารย์โอ นะมาดูแลรายการเหมือนเดิมเอาละครับเดี๋ยวสักพักหนึ่งเราก็จะไปแล้วเพราะจะหมดเวลาลงแล้ว
11 นาทีแล้วค่ะ11นาที
อ่ะจินดา
คุณจินดาสวัสดีค่ะแว่นแก้วนะคะจินดาแว่นแก้วสวัสดีค่ะ
มาครับนะจะถามอะไรก็รีบถามครับเวลาเราจะหมดแล้วนะครับนะ
หมดไปแล้วล่ะ11นาทีแล้ว
ไปแล้วครับนะ
เราไม่รอเขาถามเหรอเขาเพิ่งเข้ามาสวัสดี
มาคุณจินดาแว่นแก้วจะถามอะไรไหม
เขาแชร์แล้วเนี่ย
อ้าวเข้ามา มาถามแล้วมา
คุณฟิล นัชชานนท์คิดยังไงกับหนูคะ
ไพ่ออกมาว่าเอาชนะครับ อารมณ์มันเอาชนะไพ่มันว่างั้นนะไม่รู้จะพูดยังไง
คิดไม่ค่อยดีนะ
ไปแล้วนะครับนะสวัสดีครับ